ทุกท่านเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้วันนี้นะคะ เราก็มีการถ่ายทอดสดค่ะผ่านทางช่องทางนะคะแฟนเพจของการเคหะแห่งชาติก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทางไลฟ์สดผ่านทางบ้านด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าวผลการดำเนินงานครบรอบ 51 ปี การเคหะแห่งชาติในวันนี้ค่ะสำหรับการเคหะแห่งชาตินะคะ ก็ได้ก้าวเข้าสู่การก่อตั้งปีที่ 51 แล้วนะคะ ซึ่งการดำเนินงานของเราก็เข้าสู่เป้าหมายในการสร้างบ้านคุณภาพที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ สร้างความสุขในชุมชน และสร้างสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และในวันนี้นะคะทางพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ก็จะได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติ ในตลอดปีงบประมาณ 2566 และการดำเนินงานที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีงบประมาณ 2567 นะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทางพี่ๆสื่อมวลชนนะคะทุกท่านเลยค่ะ ได้รับชมผลการดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติในปีที่ผ่านมาค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมวีดิทัศน์ 51 ปีการเคหะแห่งชาติ ขอเรียนเชิญรับชมได้เลยค่ะ
พ.ศ. 2514 กรุงเทพเองก็มีสลัมตั้ง 300 กว่าแห่ง เมื่อเขาเกิดปฏิวัติเขาก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งก็มีอาจารย์นัตยาเป็นเลขานุการผลที่สุดก็มีการรวมองค์กรที่ทำงานด้านที่อยู่อาศัย 4 องค์กรด้วยกันตั้งเป็น การเคหะแห่งชาติ ก็ได้ประชุมแล้วตั้งอาจารย์มัทนี ณ ถลางเป็น ผู้ว่าการคนแรกเรามี วัตถุประสงค์หลักว่าดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยและผู้มีรายได้ปานกลางเป็นหลัก
จากจุดเริ่มต้นของหน่วยงานที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของประเทศโดยตรง ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ร่วมกับการฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด โดยได้สั่งสมองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยในหลายรูปแบบ จนขยายไปสู่มิติอื่นๆเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้ยั่งยืน
ปี 2545 ในช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเราผ่านวิกฤตของต้มยำกุ้งสำหรับการแห่งชาติเราก็ขาดทุนติดต่อกันมา 4-5 ปี เราก็รวบรวมความคิดความอ่านเพื่อจะให้การหาได้ฟื้นตัวนั้นนะควรจะมีลักษณะอย่างไรจึงเป็นที่มาของการเกิดของการบ้านเอื้ออาทร อยากให้ผู้ที่มีรายได้ ในระดับไม่เกิน 15,000 บาทเนี่ยมีบ้านอยู่อาศัย ได้รับความตอบรับอย่างมหาศาล เราทำไปทุกจังหวัด เราทำไปทั่วประเทศ ทุกคนร่วมมือร่วมใจช่วยกันคิดช่วยกันทำในโครงการนี้ น่าจะเป็นยุคที่ไม่มีใครไม่รู้จักการเคหะแห่งชาติ
นับถึงปัจจุบันการเคหะแห่งชาติได้พัฒนาที่อยู่อาศัยไปแล้วรวมกว่า 750,000 หน่วย แต่เป้าหมายไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเลขจำนวนที่อยู่อาศัย แต่เป็นภารกิจในการร่วมสร้างเมือง ร่วมสร้างชุมชน และดูแลสุขภาวะของผู้อยู่อาศัยในโครงการให้ครบทุกมิติ
ตอนนี้ชุมชนก็เรียกว่าสมบูรณ์แล้ว โรงเรียนก็มีอยู่ใกล้ ตลาดก็มีสนใจการเคหะ ที่ว่าเราต้องการให้เขาอยู่ทั้งสังคม ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งสิ่งแวดล้อม สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข ครอบครัวลูกหลานอยู่ต่อไปได้
วัตถุประสงค์หลักของการเคหะที่สำคัญ คือทำบ้านให้คนที่อยู่ในระดับล่างได้มีที่อยู่อาศัยอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความเป็นอยู่ในชุมชนของเขา อันนั้นก็เป็นงานเคหะที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
กว่า 5 ทศวรรษที่การเคหะแห่งชาติผ่านวงจรการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองของประเทศไทย กลายเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชน ได้รับการยอมรับทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ วันนี้และวันต่อๆไป การเคหะแห่งชาติจะยังคงทำหน้าที่เป็นองค์กรหลักที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาที่อยู่อาศัย พร้อมใส่ใจทุกมิติเพื่อให้ชุมชนเติบโตได้อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของสมดุลการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สอดคล้องวิสัยทัศน์ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี
ในปีที่ 51 ของการเคหะแห่งชาติครับ เรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีความท้าทายมาก เพราะเรากำลัง transform สู่ยุคดิจิทัลไลฟ์สไตล์ของคนวันนี้เปลี่ยนแปลงไป เรื่องของความยั่งยืนจะเข้ามามีบทบาทกับการดำเนินชีวิต เราก็พยายามปรับตัวนะครับนำเอาเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ มาปรับปรุงการให้บริการมาปรับปรุงการทำงาน รวมถึงการปรับปรุงการออกแบบบ้าน นอกจากจะต้องเป็น eco-friendly แล้วเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมนะครับ การเดินทางนะครับ ความสะดวกต่างๆนะครับ ให้สอดรับกับทุกเรื่องราวครับ ในปีที่ 51 ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเราจะพยายามสร้างบ้านซึ่งจะเป็นลักษณะของ Housing for All สำหรับคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือกลุ่มคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวครับเพราะว่าบ้านเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง บ้านคือความมั่นคงของชีวิต ถ้าเรามีบ้านที่ทุกคนสามารถอยู่ได้ และสามารถดำเนินชีวิตต่อได้นะครับ เราก็เชื่อว่าความมั่นคงของมนุษย์จะมีความยั่งยืนต่อไปครับ
การเคหะแห่งชาติ 51 ปีแห่งการเดินหน้าพัฒนาที่อยู่อาศัยเคียงคู่การเติบโตของสังคมไทยที่ยั่งยืน